พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวีวิไลวรรณ พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวีวิไลวรรณ เป็นพระราชธิดาในกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาสุ่นใหญ่ ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่ หก หลังจากพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวงจันทร์ ผู้สำเร็จราชการวังหน้าสิ้นพระชนม์ เจ้านายวังหน้าที่ยังทรงมีพระชนม์มีอยู่ไม่มากนัก จึงสมัครพระทัยเข้ามาประทับในพระบรมมหาราชวัง พระองค์เจ้าเทวีวิไลวรรณก็ได้ทรงย้ายมาในคราวนั้นด้วย โดยทรงประทับที่ตำหนักติดกับตำหนักพระองค์เจ้าสุนทรีนาถ พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวีวิไลวรรณ สิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่ แปด เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พระชันษา หกสิบเจ็ด ปี พระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า